ครับผมใจมุ่งหมายครับ ที่ผมเข้ามาอยู่กับบริษัทดูนี้หรือว่ามาทานโดกุนี้จริงๆผมมีโรคประจำตัวก็คือ เป็นเบาหวานนะมาอยู่สิบปีนะ ทานยาหมอมาเท่าไหร่ก็ไม่หายสิบปีนี้ไปโรงพยาบาลหรือคลินิกเข้าไปตลอดแต่ไม่ดีขึ้นหมอเขาบอกว่าเบาหวานนี้ มันไม่หายนะครับผมก็นะ ท้อแท้ในชีวิตในเรื่องเบาหวานนะครับแล้วก็ทานสมุนไพรหลายตัวนะไม่ดีขึ้นเพราะมันเป็นโอกาสเพราะหมอก็ไม่หายนะผมก็ทดลองทานสมุนไพรมาสิบกว่าอย่าง มันไม่ดีขึ้นพอได้เจอกับโดโกนิของเรานี่ครับทานแค่สองขวดนะ ปกตินะเป็นมาสิบปีนี้ถึงขั้นได้ฉีดอินซูลินเช้ายี่สิบ unit ตอนเย็นก็สิบแปด unit เนี่ยครับ บางอาทิตย์วูบครับหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนี่แหละครับท้อแท้ในจิตใจตรงนี้ เพราะสมุนไพรอะไรผมก็ทานมามากแล้วไม่ดีขึ้นพอได้เจอโดโกนิสองขวดแค่นี้เอง ก็ไปตามหมอนัดหมอเขาบอกว่านะฮะ หมอเช็คดูแล้วว่าเลือดหรือความดันอะไรต่างๆนะหมอเขาว่าคุณใจคุณไม่ได้ฉีดอินซูลินแล้วนะนี่แหละครับที่ผมทึ่งในใจน้ำตาแทบอยากกระไหลอย่างนี้เพราะมัน มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเจอตรงนี้มาก่อนแล้วก็หลายคนที่เป็นเบาหวานนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเสียชีวิตด้วยโรคพวกไตวายหรือความดันวูบอย่างนี้พอเจอตัวนี้ดีขึ้นมานะครับหมอไม่ได้จ่ายยามันก็ดีใจนะครับตัวนี้รู้สึกว่าเหมือนกับเราได้ชีวิตใหม่เหมือนกับไม่ได้เกิดใหม่ผู้ที่เปิดโอกาสให้ผมแนะนำหรือได้ทานโดกุนี้ นะก็อยากขอบคุณท่านนะก็คืออาจารย์วันชัยสุขดีนี่เองนะครับได้แนะนำให้ผมได้ทานตรงนี้แล้วก็ขอขอบคุณบริษัทโดกุนี้ของเราอีกครั้งหนึ่งเพราะถ้าไม่มีตัวนี้นะครับผมคิดว่าผมไม่มีโอกาสจะรอดถึงขนาดนี้คิดว่าไม่มีไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับเพราะมันวูบบางครั้ง น้ำหนักผมแต่ก่อนนะ เจ็ดสิบห้ากิโล แต่พอเป็นเบาหวานหนักขึ้นนะฮะถึงขั้นรุนแรงก็ว่าได้นะครับน้ำหนักเหลืออยู่แค่สี่สิบเก้าเศษๆกันเอง เป็นเบาหวานแห้งดำเกรียมนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะ รู้สึกว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาแล้วประมาณหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสองแล้วทุกวันนี้ ดีขึ้นครับวูบไม่มีแล้ว แล้วก็ไม่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่เคยได้ไปหาหมอและไม่ได้ ทานยาหมออินซูลินไม่เคยฉีดไม่ได้ฉีด ทานโดกุมิอย่างเดียวนะทุกวันนี้ทานโดกุมิรู้สึกว่ามันนะ ทานมาสี่ปีนะครับไม่เคยทานยาหมอไม่เคยเข้าคลินิกไม่เคยไปโรงพยาบาล ทำไมถึงรู้ว่าโดกุโดกุมิมันดีทำไมบอกว่าเบาหวานมันมันดีขึ้นที่จริงนะดูตามสังเกตสภาพตัวผมนี่นะ มีเรี่ยวมีแรงไปไหนมาไหนสบายขับรถ ถึงลพบุรีได้นะครับ แต่ก่อนแค่อำนาจเจริญเนี่ยก็แวะข้างทางแล้วพักผ่อน หากกว่าถึงแต่ทุกวันนี้แข็งแรงทำงานได้อย่างสบายตรงนี้ เนี่ยครับ กินอะไรก็ไม่ นะไม่เหมือนแต่ก่อนกินได้ครับ เบียร์ก็กินได้แต่ไม่ไม่ไม่มากนักนะ ของหวานนี่ แทบไม่ได้ ไม่ได้หยุดทานตลอดต่อเนื่อง นะแต่ก่อนงดนะงดอยู่กับหมอที่งดเขาว่าเบาหวานจะควบคุมอาหารได้จะยืดอายุหน่อยนะทรงตัวแค่นี้เองจะทรุด เรียกแทรกโรคที่แทรกซ้อนมาก็มันมีก็ไตวายเริ่มวายแล้ว ความดันโรคหัวใจนะตามแข้งตามขานี่ปวดนะครับ คนไหนที่เป็นเบาหวานจะเข้าใจดีเป็นเบาหวานหนักๆเนี่ยจะเข้าใจว่ามันเป็นอาทรมานขนาดไหนครับนี่ครับแต่ผมได้เจอกับโดกุมิได้ทานตรงนี้ผมดีใจผมภูมิใจกับบริษัทของเราที่ได้ผลิตตัวนี้ออกมาแล้ว ผมก็ได้เมื่อผมกินดีแล้วมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นนะช่วยคนหลายคนที่แนะนำให้โดยบางคนไม่ได้รู้จักว่าโดกุมิมันเป็นยังไงนะและแนะนำหลายคนได้ทานผมก็ดีใจผมคิดว่าผมได้บุญจากส่วนนั้นได้แนะนำคนที่ไม่มีโอกาสที่เจอกับโดกุมิได้ทานตรงนี้แต่หลายคนก็ปฏิเสธก็ไม่เป็นไรครับผมก็สบายใจเหมือนกันเพราะคนที่ป่วยคนไหนที่ไม่ปฏิเสธได้ทานตรงนี้ ดีขึ้นทุกคนไม่ว่าโรคมะเร็ง เอดส์ก็เคยช่วยมาแล้ว คนที่ไม่มีแทบไม่มีโอกาสที่จะรอดเนี่ยกลับมารอดได้เนี่ยผมภูมิใจตรงนี้ที่ได้เข้ามากับบริษัทของเราผมศรัทธาไม่ว่าเชื่อมั่นอยู่ศรัทธาจริงๆกับตรงนี้แล้วก็สิ่งที่ตามมาที่สุดก็มีรายได้มันตามมาอีกด้วยเนื่องจากคนป่วยคนป่วยที่ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนนะเพราะได้ทานมันดีมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นว่าบริษัทของเรานี้นะ สมุนไพรของเรามันดีจริงแล้วครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณโดกุมิที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนแปลงได้ชีวิตใหม่ครับขอบคุณครับ
ผมชื่อประภาสศรีเพชร แล้วก็เป็นเบาหวานมา สิบเจ็ดปี ลูกชายคนโตนี่เสียชีวิตก็เพราะเบาหวาน ตอนนั้นผมมีความเสียใจมากก็ยัง จะว่ายังไงล่ะมันมันท้อ หมดอะไรตายอยากเลยมันหมายถึงว่า คนที่สูญเสียในสิ่งที่รักหรืออะไรเลยแล้วก็ตัวเองก็เป็นเบาหวานด้วย หลานก็เป็นหมอหลายคน ก็บอกว่าเออน่าเอ้ยบ่เศร้าดอกเจ้า ขอโทษด้วยนะที่พูดภาษาลาวๆด้วย บ่เศร้าดอกเจ้าเป็นเบาหวานน่ะบ่มียารักษาดอก มีแต่ไม่จิกไม่หั่งเท่านั้นละ โอ้ หยุดหายใจมันก็ตายเท่านั้นเอง แบบโสตายภาษาเราเขาเรียกว่าโสตาย อ้าวเป็นยังไงก็ต้องตายตายแน่ๆอยู่แล้ว แต่ก็บังเอิญอาจจะเป็นสิ่งจะมีสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์ก็ได้ ส่วนมากแล้วผมก็ไม่เชื่อใคร ไม่เชื่อเชื่อหมออย่างเดียว ว่ามันต้องเอ่อต้องกินยา ของหมอ ในเมื่อลูกหลานเป็นหมอก็บอกว่าเออมันไม่มียารักษาหรอกเพียงทุเลา ต้องรักษาอะไรไปอย่างนั้นอย่างนี้แหละก็บอกว่าเอออย่างนั้นก็ช่าง ก็บังเอิญวันนั้นน่ะก็รู้สึกว่าเป็นก็เป็นจะเป็นโชคดี ก็มีคุณวันชัย สุกรี ไปแนะนำคุณใจมุ่งหมายซึ่งเป็นเบาหวานเหมือนกับผม เอาไปลองดูซิอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไปนั่นผมก็เออฟังอยู่มันจะเข้าท่าอยู่หรือเปล่า มันสิแมนอยู่บ่ มามองดู ไอ้ยาก็ขนาดนี้ประเทศคัสเขาก็บ่ตั้งโรงพยาบาล ในความความแอนตี้นะ ในส่วนลึกๆของเราเนี่ย ท่านเขาก็ไม่มีหมอเขาก็ไม่มีโรงพยาบาลเท่านั้นหรอก ข้าสี่จังสี่ซ้ำนี่ มารักษาคนได้นะอ่าในความรู้สึกแอนตี้แล้ว แอนตี้แล้วก็บางทียังไม่เชื่อเราพอดีหลาน ขึ้นมาจากพัทยา เขาเป็นหมออยู่ที่พัทยา เขาไปเปิดคลินิกอยู่ที่โน่นแล้วก็เออ ก็ เออหน้าเอ้ยพอดีแล้วของอาจารย์ผมนี่เขาเขา มี อ่ามีอะไรล่ะ อ่ามีเขาเขาก็ไม่บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์นี่บ๊อบหน้าผมเจ้าก็เป็นคู่ใหญ่ เป็นอาจารย์ใหญ่เป็นผอ. คนมีความรู้มาเบิ่งดูหรือเขามาดูมามาชี้แนะมาชี้ชี้ให้ดูเลย ว่ามันมีสาร antioxidant มีงานวิจัยรองรับเลยคนมีความรู้คือพวกหน้าเนี่ยลองลองอ่านเบิ่งดูเบา อ่า ถือว่าเสือเนี่ยบ่ลองลองเบิ่งหนึ่ง เป็นปาฏิหาริย์จากวันจากเอ้ากินก็กินลองลองดูจากช้อนแรกนะครับนี่ คนที่เป็นเบาหวานจะรู้สึกว่าหนึ่งเราหนักตัวเวลาหน้านอนหรือว่าอะไรลำบาก อึดอัดลำบากลุกนั่งอะไรเดินเหินอะไรมันยากมาก แต่อันนี้กินช้อนเดียว ช้อนเดียวเริ่มจากช้อนนะครับเนี่ยจากช้อนแรกเลย มันจะสร้างปาฏิหาริย์อย่างผมเป็นคนสังเกต เป็นคนเออแล้วลองกินบ้างหนึ่ง เมื่อทานเข้าไปประมาณห้าทุ่มกว่า แล้วก็ไปนอนดูมันจะนั่นเลยมันจะวิ่งคิดว่ามันวิ่งนะเรา ดื่มน้ำเข้าไปแก้วหนึ่ง ตามไปดิ มันจะยุบยับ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 ภาษาลาวเขาเอ่ยว่ามันเดียด ติด ติดไปตามเส้น อ่าโอ้มันคือยังที่ลึกแท้ อ่า ท้องเนี่ยตามลำไส้มันจะวิ่งไปทุกขด ในความรู้สึก โอ้ห้องโก้เก้โก้เก้โก้เก้ในท้องเลย เออผมก็คิดว่ามัน นะจังไรก็จังไรถ้าหากเราก็ทำบ้านสมัยใหม่หน่อย ห้องน้ำกับอะไรนี่ กับห้องนอนมันติดกัน ถ้าจะถ่ายหรืออะไรถ้าจะนั่นปวดท้องมากๆเราก็จะเข้า แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นมันมาเอาหลังที่เราปวด ก่อนนอนหรืออะไรเนี่ยเบาหวานเราจะมีหมอนหมอน หมอนอนุบาล <laughs> สำหรับรองรองหลัง นอนทุกก็นอนทับได้นะถ้างั้นมันปวดนะครับมันปวดปวดสันหลังเนี่ยมันปวดมากเพราะว่าผมตอนนั้นรู้สึกว่า เป็นชนิดสุดท้ายแล้วล่ะรุนแรงมากแล้วสิบเจ็ดปีแล้วเนาะ กินยาเนี่ยของโรงพยาบาลเนี่ยตอนนั้นน่ะ กินก่อนนอนนี่หนึ่งเม็ด หลังอาหาร ก่อนนอนเนี่ยหนึ่งเม็ดต่อมาเขามาเพิ่มเป็นสองเม็ด มีอะไรหลายๆอย่าง แต่ที่ก่อนอาหารหนึ่งเม็ดหลังอาหารนี่สิบสามเม็ด คิดดูก็แล้วกันว่ามันจะกินมากขันมากมายขนาดไหน อ่าทั้งมันไม่ใช่เฉพาะเบาหวานนะผมเป็นนะไม่ใช่เฉพาะเบาหวานเบาหวานเนี่ยเป็นหลัก แล้วก็เพื่อนมันก็ตามมา อีกมันมีขบวนการของเขาทั้งความดันทั้งหัวใจทั้ง ไขมันในเส้นเลือดแล้วเออมันจะวิ่งเข้ามาหากันหมด อ่า ขนาดกินเนี่ยก็ต้องระวังมาก ของหวานอะไรเนี่ยพวกนี้จะไม่ได้แตะเลย ระวังมากเพราะเราก็มีความรู้บ้าง ก็กลัวตายบ้างแหละนะอ่าวันนี้มันโสตายเลยมันเดี๋ยวลองลองบาง ช้อนแรกนะครับเนี่ยที่ผมพูดเนี่ย อารัมภบทให้ฟังเนี่ยช้อนแรก คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อขั้นลองลองลอง จะว่ายังไงอะ เจ้าของดูสังเกตเจ้าของ ต้องรู้จักสังเกตเจ้าของเป็นหลัก เมื่อมันเอามาเอาหลังผมนี่ซึ่งถ้ามันปวดปวดหลังนี่นะ ตอนเช้ามานี่ ก่อนจะลุกเนี่ยมันจะต้องใช้คนพยุงขึ้น ตอนเช้านี่ อันนี้ลุกได้เอง โอ้มันสิมันสิโพด ซอดเดียวมันคือสิโพดจะเด้ อ่าถ้าอะไรจะปักปานนั้น อะไรมันจะปานนั้นช้อนเดียวเนี่ย รู้สึกว่ามันเบาตนเบาตัวเราลุกเดินเหินได้เลยช้อนแรกนะครับเนี่ยปาฏิหาริย์มาก เงือกเจ้าของระบาดมา จังไรกับจังไรกิน ผมกิน ผมกินเนี่ย ก่อนนอนแล้วก็ตื่นขึ้น ตามตามตามที่ คนแนะนำ แนะนำเขาไม่ได้บอกว่าเออกินน้อยมากกินน้อย โอ้ย ถ้ามันกินไป ช้อน ช้อนกินครั้งแรกนี่ช้อนโต๊ะนั้นที่พูดนี่ ถ้าเอาครึ่งขวดมันประมาทไง ถ้ามันครึ่งขวดเล็กเนี่ยจะเป็นยังไงก็คิดดูมันจะได้เข้าโรงหมอเหรอเออมากินรู้มันเก่งป่ะนี่เนาะยานี่รู้นี่คือความคิด เออในประสบการณ์ตรงของเรามันเป็นอย่างนี้ ทีแรกก็ ขวดแรก แล้วก็บังเอิญ เวลาหมอหมอนัด หมอนัดจะขยายจากสองเดือนไปเป็นสามเดือนเลย เนี่ยมันมหัศจรรย์ขนาดนั้นนะครับเนี่ย ผมถึงค่อยบอกแนะนำคนที่เป็นเบาหวานก็ดีเป็นหัวใจก็ดี เป็นหัวใจความดันไขมันในเส้นเลือดอะไรนี่มันจะมาด้วยกันหมดนี่ จาก สามเดือนแรกเนี่ยครับสามเดือนแรกก็คือสามขวดใหญ่เนี่ย หนึ่งชุดเนี่ย ท่านจะเปลี่ยนแปลงไปหมดทุกอย่าง เหงื่อจะชุ่มเหมือนวัยรุ่นเลย จะมีเหงื่อ ไหล ซึม ตามจักระเละ ซึ่งไม่ค่อยมีเหงื่อนะคนเบาหวานนี่ จะไม่มีเหงื่อนะครับอันนี้จะโอ้ ขึ้นมาชีวิตกูขึ้นมาเป็นวัยรุ่นแล้วบ้านอ่า มาสังเกตดูว่าเออ จากสองร้อยหกสิบสี่รถรถหมอเขาเอาเข้าโรงพยาบาล ลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ลดลงมาโอ้มันอยู่ในเกณฑ์จากปกติแล้ว นะครับขวดแรกนะครับนี่ ถึงก็บอกว่าสามเดือน คนที่ทานสามเดือนเนี่ยท่านจะรู้สึกว่าคนที่เป็นเบาหวานจะรู้สึกว่าสบายตัว สบายตัวแล้วก็จะเริ่มมี จะเข้าสู่ปกติ จะเข้าสู่ปกติเลย ถ้าหาก ไปหกเดือน หมอนัดสามเดือนครั้งหนึ่งหกเดือนหกเดือนเนี่ย ผมลืมพูดให้ฟังเวลานั่งนะครับ เวลาเราเหนื่อยเบาหวานเนี่ยเหมือนกันกับคนที่เป็นมากๆเหมือนผมนี่ นั่งดูแล้วก็ลุกขึ้นจะลุกช้าหรือเร็ว